สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ วันนี้จะขอแนะนำเล่มนี้เลยนะ Relaxing Doodle of a Day นะคะ ในเวอร์ชันของ Funny and Enjoy นะ เล่มนี้ค่ะที่เอามาเปิดให้ดูกันนะ จะเป็นเวอร์ชันของไฟล์ PDF นะคะ ถ้าได้ไฟล์ PDF ไปเวลาปริ้นออกมาจะลักษณะหน้าตาแบบนี้เลย หรือใครจะเอาไปวาดใน iPad ในแท็บเล็ตก็ได้นะคะ ในไฟล์ PDF อะค่ะจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ช่องนะ ช่องแรกอะค่ะจะเป็นลายเส้นสีเทาแบบนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถวาดตามแบบ tracing คือวาดตามลายเส้นได้ ส่วนด้านขวามือค่ะก็จะเป็นโครงสร้างเป็น pattern ให้เป็นโครงสร้างใหญ่ๆให้เพื่อนๆนะคะสามารถวาดเองแล้วก็สร้างสรรค์ได้เต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ลายแรกเลยนะคะ มาลองดูกันว่าลายแรกเนี่ยลายง่ายๆลายเริ่มต้นสำหรับการเริ่มต้นครั้งแรกลายแรกของเล่มนี้จะเป็นยังไงนะคะ ส่วนกระดาษนะคะ วันนี้พี่ชามาใช้เป็นกระดาษปริ้น A4 ธรรมดาเลย ก็จะเป็นยี่ห้อ Double A นะคะ แต่ถ้าทุกคนกลัวว่ามันจะเขียนแล้วซึมลงไปข้างล่างเนาะ ก็ใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งรองไปนะคะ ส่วนเวอร์ชั่นของปากกาวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นปากกาตัดเส้นเนาะ พี่ชมาจะเรียกติดปากว่าปากกาตัดเส้น ซึ่งมันมีอยู่ด้วยกันหลายยี่ห้อนะคะ จะเป็นปากกาแบบกันน้ำนะ พอวาดเสร็จแล้วอะค่ะ ถ้าใครปริ้นในกระดาษหนาหน่อยนะ พอวาดกับปากกาตัดเส้นแบบกันน้ำนะคะ ก็สามารถจะลงสีพวก marker หรือว่าเป็นลงสีน้ำก็ได้นะ ส่วนใครที่จะลงสีไม้นะคะ ก็ใช้แบบปากกาธรรมดาได้เลย เดี๋ยวในเล่มนี้ค่ะ หรือว่าในเล่มอื่นๆก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวพี่ชมาจะมีการผลัดกันใช้ปากกาหลายๆแบบนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะพี่ชมาก็จะใช้ปากกาตัดเส้น ปากกาเจล ปากกาลูกลื่น แล้วก็ปากกาสีธรรมดาเลยนะคะ อย่างรูปนี้ค่ะ เดี๋ยวลองวาดตามไปหรือว่าใครจะลองดูไปก่อนรอบนึงแล้วค่อยไปวาดตามก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นเส้นหนานะ ไม่จำเป็นต้องมีปากกาเบอร์ใหญ่สุดอะไรก็ได้ ใช้วิธีการระบายแบบที่พี่ชมาวาดก็ได้ค่ะ วาดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ เราก็จะเขียนโครงสร้างใหญ่ๆไว้ก่อนนะ เขียนโครงสร้างใหญ่ๆเสร็จแล้วอะค่ะ ส่วนไหนอยากจะเพิ่มความหนาก็เพิ่มได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ลายแรกกันเลยนะคะ ในลายแรกเนี้ยค่ะ พี่ชมาก็จะปรับหัวปากกาให้เล็กลงกว่าตอนเขียนเส้นโครงร่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆขีดนะคะ ขีดไปเรื่อยๆนะ เป็นการขีดซ้ำๆ เป็นลายเส้นโค้งแบบซ้ำๆแบบเดิมเพียงแต่ปรับองศาไปตามลักษณะของโครงร่างด้านนอกนะคะ เอาละพอจบลายแรกนะคะ ก็จะมาเริ่มลายที่2กัน ลายที่2นี้ก็จะเป็นลายที่ค่อนข้างใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า ลองดูว่าเราจะเอาไปใส่ในแพทเทิร์นโครงร่างข้างนอกแบบไหน แล้วก็ให้ความละเอียดแบบไหนเท่านั้นเอง วาดไปให้ครบทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายเส้นทึบสีดำให้ ตรงบริเวณส่วนที่เหลือระหว่างกรอบนอกกับในส่วนของลวดลายด้านในด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเน้นให้ลายเนี่ยเด่นชัดขึ้นนะว่ามันเป็นโครงสร้างแบบไหน สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นการขีดเส้นตรงตรง ในส่วนช่องว่างด้านนอกนะคะ เพื่อเป็นการเติมให้ลายเนี่ยค่ะ เต็มในส่วนของสี่เหลี่ยมที่เราตั้งใจจะวางกรอบเอาไว้นะคะ หมุนกระดาษได้เต็มที่เลยค่ะ ใครถนัดขีดเส้นตรงแนวตั้งก็หมุนกระดาษไป ใครถนัดขีดเส้นตรงแนวนอนก็หมุนตามใจชอบได้เลยค่ะ กระดาษเป็นของเรา ความสุขในการวาดรูปเป็นของเรา เอาให้เต็มที่เลยจ้า รูปแรกก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันนะ ว่าพี่ชมาจะวาดรูปทางฝั่งขวามือเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ